ดีครับว่าได้ข่าวว่าซื้อที่หรอใช่ถูกต้องนี่ไงที่ข้างๆ <ps> นีแ่แล้วเราต้องทำกําแพงใหม่ไปเนี่ยไม่เราก็ทำจะทำจะทำจะ,จะ,จ,ะจะทำอะไรนะจะถมดินแต่ว่าไม่ถมสูงเท่าอันเดิมจะทำเป็นอีกสเต็ปหนึ่งให้มันเป็นที่ 2, 2สองสองระดับตกใจมากไม่คิดว่าจะซื้อจริง ไม่ก็เขาเขาขายไงถ้าเขาไม่ขายก็ซื้อไม่ได้อยู่ดีมีตังค์ก็ซื้อไม่ได้หรอกถ้าเขาไม่ขายดยอ,ดอเขาขายก็เขาขายก็เอาสักนิดนึงสามล้านห้าเองสาวล้านห้าเองปีนี้หมดไปยืมนะปีนี้ใช้หมดมันมันเป็นการใช้เงินที่คุ้มค่ากับอนาคตเราไงว่าถงว่าเราก็ได้ที่มา,าที่มันก็มีแต่ ที่มันก็มีแต่จะแพงขึ้นแล้วก็ซื้อไว้ก่อนยอดอ่ะจะไปละรับแม่แม่ยังชูอ่ะซือที่อีกแล้วเหรออ่าแม่รู้แล้วเหรอเอาพ้นขนาดนั้นเนาะใช่สุดยอดอ่ะก่งเกินทำไมอยู่ทำไมอยู่ตรงนั้นมีเนต็ตเหรอหมดหมดชิปแล้วครับวันนี้เพรอ,อ,อมไม่ได้อยู่ เตรียมตัวเดินทางโกทูแล้วใช่ไหมโกทูแล้วครับหมดแล้วครับโกทูไทยแลนด์เมื่อคำถูไทยแลนด์แล้วจะสร้างอะไรเพิ่มไหมไมีแผนจะสร้างอะไรเพิ่มไหมไม่ก็ไม่ได้สร้างอะไรเพิ่มเพียงแต่ว่าเดี๋ยวเราต้องจัดไอ้นี่ใหม่จัดสเต็ปของไอ้นี่ใหม่ไอโรงงานอาจโรงงานไม่ได้ให้อยู่ตรงนี้แล้วเดี๋ยวโรงงานไปอยู่ที่ใหม่โอ oh. ตรงนี้บ้านก็จะมีที่กว้างออกไปอีก ตรงนี้เอาแค่ทาบ้านกับคาเฟ่พอข้างหน้าครับเป็นคาเฟ่เบ้านบ้านเป็นยังไงบ้างแล้วอ่ะนี่ไงมุงหลังคาแล้วแล้วก็เริ่มก่อและผนังเริ่มเต็มแล้วข้างล่างเริ่มข้างล่างผนังห้องเริ่มเต็มเริ่มอะไรละเพรห้องห้องเราอยู่ข้างบนใช่ไหมนี่ห้องอ่าชั้นสองยางแต่มุงหลังคาก็จะเสร็จแล้วเนี่ยเลือฝั่งนน้หลังคาอยู่ฝั่งนน้นได้นอนด้วยไหมเนี่ยหรือว่ายังไงอะไร รุปจะให้นอนด้วยไหมเนี่ยก็นอนตรงนู้นไงตรงขี้ใหม่อ่ะเห็นไหมมันมีมันมีกระต๊อบอยู่หลังนึงอ่ะไปนอนเฝ้าที่ใหม่นะโอเคไหมเผื่อมากเลยทำไมอ่ะนี่ห้องแม่ห้องแม่ห้องแม่อุ้ยมันจะเสร็จแล้วเนี่ยนี่เขาทำนี่มีแผ่นอันนี้ด้วยนะนี่มีแผ่นเก็บเสียงด้วย นี่แผ่นเก็บเสียงนี่ไงแผ่นเก็บเสียงเก็บเสียงทําอะไรอ่ะนี่เอาก็เผื่อเขาขยากพักผ่อนไม่อยากได้ยินเสียงรบกวนไงอ๋อคือเราใส่ด้วยใช่ไใส่แผ่นเก็บเสียงหมดเลยเห็นปะอดีมากบังแดดด้วยเก็บเสียงด้วยบ้านใหญ่มากไม่ใหญ่หรอกหลังเล็กเลกมินิมอลหลังเล็กๆหมด เตัวร้านอันนี้ทุกคนีีมอยังอันนี้สิลล้านกว่ายังไม่รวมเฟอร์นิเจอร์นะทุกคนนี่เดี๋ยวให้เธออยู่อันนี้โอเคเปล่านี่บ้านเธอที่รักเสร็จแล้วด้วยไม่ต้องสร้างเพิ่มโน่นนี่เป็นผู้ชายก็ต้องไปอยู่โน่นโน่นบ้านเธอจ้าเสร็จแล้วโน่นเดี๋ยวซูมให้ดู ถ้าถ้าถ้าเราอยู่กับคนที่รักอ่ะเราจะอยู่ตรงไหนก็ได้ <laughs> ทุกคนบ้านปากกอนสีทุกคนบ้านปากกอนสีให้นางอยู่ตรงนู้นไม่เป็นรหร <Okay S 2> <ข>อกโอเคไหมเราก็จะไปขายทุเรียนอยู่นั่นแหละแล้วก็จะสร้างบ้านอยู่ตรงนั้นแหละให้ใหญ่กว่าไอ้บ้านาข้างๆอ่ะ <laughs> <c oughs> บ้านริมน้ำใช่ค่ะมีต่าน้ำด้วยบ้เ,เ่้อะฮเป็นรูปเป็นปนางแล้วดูดีอะอ้าต้องดูดีดิฉันเป็นคนมีเทสต์นะฉันไม่ใช่เป็นคนไม่มีเทสต์ก็ดีดดเออฉันเป็นคนมีเทสต์จ้านี่ไอ<ด>้กำแพงแ<ด>ก่อเร็วนะก่อกำแพงเร็วเร็วมากหนาด้วยก่อเร็วกำแพงบ้านนี่กำแพงแ<ด>ห้องน้ำนี่ พี่เนาะแกเงินเยอแล้วส่งให้ฝอดบ้างวันนี้ห้องน้ำในครัว <c oughs> ทุกคนขอของขวัญลืมทุกคนส่ง,งของขวัญให้หน่อยส่งของขวัญให้หน่อยเล็้วเนี่ยฝอจะได้ไปสร้างบ้านใหม่ทักทีทุกคนขอของขวัญหน่อยขนาดมีผัวยังมีผัวเทสดีเลยมันก็แน่นอนอยู่แล้วไม่งั้นเธอถ้าเธอตาาไม่ถัอ ที่พอดีแกตาถึงนะทุกคนนะว่าทำไมเออนี่ครับ่านก็ทำบันไดแล้วอ่าบันไดขึ้นเฮ้ยดูเป็นเหมือนคาเฟ่เลยอะ่ะคาเฟ่แบบคาเฟ่อะไรคาเฟ่แบบแบบล้อป่ะเหรอนี่สวยเนาะแม่ฉันไปไหนแล้วเนี่ย โอ้ยแพงง้พี่แอนนี่เฉยเลยอาธอาทุกคนมารอบนึงโอ้ยสามไล่ก็ไม่ดูแลไม่ไหวแล้วนี่จะหกไล่อีกเยอะแล้วใช่เ<ต>ยอะแล้วพอแล้ว,ลว,ลวไ,ไม่ไหวแนละ้วมีผัวเยอะเหรอนะเอออ่ะนางสิบสองไงไม่เคยได้เห็นเลย ไม่รู้จักเจ๊หงเหรอโอ้ย่จเกจเจ๊หงแห่งเมืองจันทร์ไม่รู้จัก <c oughs> เจ๊หงตำนานเจ๊หงแห่งเมืองจันทร์ทุกคนอันนี้เห็นไหมทีแรกนึกว่าก,กิ่งมันตายมันไม่ตายเด้มันไม่ตายนะดูดิใบขึ้นใบมันกำลังขึ้นเลยทุกกิ่งเลยสรุปคือมันรอดหมดทุกกิ่งเลยอดเหรอดูดิดีดีเดี๋ยวพี่ไปได้มารดน้ำทุกวันอ่ะรดนันดูแลมันจนมัน ส่วนมันดีอ่ะ่สแล้วว่าแล้วว่าไม่ได้ไปออกอะไรอีกเหรอตัวไม่ออกแล้วพักก่อนเหนื่อยเหนื่อยนะขอดแบบดีมากๆมาได้อยู่แล้วคนทัคนชมพี่ชายเลยบอกว่าเก่งไอดอลเลยค่ะคนอะไรนะคุณชายี่ใส่ใจมากเออมีคนชมเลยอ่ะใส่ใจอะไร บอกว่าแบบดีอ่ะไอดอลเลยค่ะโอมว่าคุณเก่งนะใส่ชุดขาวก็สวยมากเห็นคนใช่ไหมมีคนบอกสวยใชนไหมละ่ะแต่พี่โรดี้ไม่ชอบใส่เนี่ยใส่ไม่ใช่มันต้องมันต้องดูงานดูอะไรดูรูแบบด้วยอันนั้นนะให้พี่กอลมันไปเลือกมานะพี่ไม่ใช่พี่กอลมันเลือกให้นี่เป็นคนบอกว่าอยากได้ชุดขี้แขนเป็นแบบนี้แต่ว่าเป็นสีขาวเพราะว่าไปพูดเรื่องพระก็เลยใส่วันนั้นก็เลยแบบเออใส่ขอใ สีขาวแล้วกันวันพระด้วยอะไรด้วยก็ให้เกียรติเขานิดนึงพี่วันี่มีมีไอ้นั่นนะมีมีข่าวจะบอกอะไรนี่ตอนนี้นะโอ้ทุกคนอย่าไปกินนะทองร่วงนะอันเนี้ยคือ <laughs> คนอย่าไปกินนะกินทุเรียนฟิตได้ดีกว่า ออต้นใหญ่ต้องโค่นแต่ว่าจะล้อมต้นสวยๆไว้อ่ะพี่เก่งมันจะรอดไหมใช่ให้เขาล้อมให้หน่อยเอาล้อมเป็นบางต้นไว้แต่ได้เอาต้นเอาต้นงามๆเดี๋ยวบอกพ่อเปลี่ยนใจล้อมล้อมเอาย้ายไปก่อนแล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวถมแล้วค่อยหาโซนให้มันเสียได้เนาะใช่เสียได้อ่ะ เดี๋ยวแต่เดี๋ยวได้ดินใหม่ด้วยมันอาจจะงามก็ได้นะไส่ปุ๋ยก็อนทำงใบเนี่ยทีแรกว่าจะโค่นหมดไม่โค่นหมดแล้วเดี๋ยวล้อมไว้บ้างต้นสวยๆอ่ะล้อมไว้แล้วเดี๋ยวเราถมดินเสร็จแล้วก็เอาไปลงหาจุดลงไว้ลูกใหญแล้วเนี่ยใช่เดี๋ยได้ไมดูแลนะไวคนอยู่บนปุ๋ยค่ะปุ๋ยนอนไม้ลูกอะไรเนี่ยใช่เดี๋ยได้บางต้นอ่ะมันสวยนะ อันนี้อยู่ไหนเนี่ยอยู่นี่แหละอยู่ทีนเออเออเลิศแล้วแล้วก็จะถมดินใหม่เลยหรอคิดถึงเมียไหมคิดถึงแม่ในัเองควันหรอกอะไรนะไม่ได้แบบคัดหาแค่ดีนะเอ๊ะถึงคนเดี๋ยดิเขาเข้าใจพูดนะ เออเขาเข้าใจพูดนะทุกคนเขาเข้าใจพูดแต่แต่ตรงนี้เธอก็หยิ่งเธอไม่ค่อยจะตอบแชทเท่าไหร่แต่ก่อนหล่อนก็ต้องตื่นด้วยหล่อนทักมาฉันอยู่ไหนบางทีฉันอยู่ในรายการเออคือโทรเข้าไปเลยดีกว่าเออเนี่ยยิ่งต้นฝั่งนู้นน่ะสวยล้อม เดี๋ยวมาคัดเดี๋ยวมาคัดต้นไว้ได้มีคนบอกว่าเดี๋ยวนี้เขาสวยเลือกได้เนาอเออสวยเลือกได้แต่ไม่เลือกค่ะเพราะเลือกแล้วเออสวยเลือกได้แต่ไม่เลือกเพราะเลือกแล้วใช่เพราะเขาก็หล่อไม่ธรรมดาแต่เขาก็เลือกที่แพรี่แล้วเออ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 ฮะใช่ก็เอาต้นที่มันสวยๆไว้อะเดี๋ยวได้ แต่ล้อมันจะอยู่รอดใช่ไหมมันได้ใช่ไหมไม่แดงส่งน้อยพู้น้อยใจเลยนะดอกกุหลาบนม่ทีเลยขอครั้งสุดท้ายเขาไม่ถมเลยอ่ะอได้นี่ทุกคนนี้บ้านพักประกรณเดี๋ยวประกรณมาครั้งหน้าให้นอนนี้ค่ะ แ <c oughs> ม่สวัสดีครับมันไดนนไร <c oughs> ก็ใช่ไงแล้วไม้ก็ทำเหมือนแบบจะปูนอาวมันต้องมีปูนประเทศไม้ทั้งหมดข้างล่างอ่ะมันต้องมีปูนใช่ไม้มันแค่ตรงขั้นมันมันไม่ใช่ไอ้ที่จงที่จับอะไรมันเป็นปูนหมดสแต่เฉพาะขั้น,น,นว่าอ้ไม่เอาอย่างนั้นมันก็บานบ้านดุแก แค่เป็นไม้เป็นวัสดุเทียมไม้ฮะสานะนอะไรดูข้างห,ห,หลังรู้ไงนนไม่มีนนไ, <c oughs> ไม่มีนน <c oughs> มิตาบอ <c oughs> เออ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 เรื่องน้แค่ขายแล้วพิ้พหน่อยเดียวฮะ<า> <c oughs> ช่วยขายน้ำพริกหน่อยเร็วเดี๋ยวจะไม่ขยละทุกคนช่วยนางซื้อน้ำพริกด้วยค่ะสามกระปุกสองเก้าเก้าชามชามไปน้ำพริกเขาชามอยู่ขอบคุณครับอร่อยแซบ่บการันตีทุกการันตีเขาคินมากเลยอ่ะแล้วเขาตั่งยังไงอ่ะมีตะกร้าเลยไห่ครับแอฟฟ้าครับแอฟฟ้าเอเอแอฟฟ้านะครับแอฟฟ้าแอฟฟ้าค่ะทุกคน วันนี้อร่อยมากจังบายทุกคนอุ่นหนลังนังจะไ,ได้มีกําลังขิดกําลังใจได้ของขวัญเยอะจังดีใจอ,อดีใจทุกคนคดีใจทุกคนดูซิต่อไปมันจะเป็นที่เราเอ้ยอย,ยอดอ่จริง อะไรนะก่งมากอันนี้พี่จริงแฟนใครล่ะเออใช่ฮะไม่เดี๋ยวก็เดี๋ยให้ต้องหาไม่ตาเพราะว่า้ตามันทักไปหาเขาหรือเปล่าเขาบอกว่างเมื่อไหร่อรถเข้าไปไว้ได้อ่ะเหรอ เอาเหรอเงันจรนทร์ก็ได้ไม่ได้รีบอะไรอ้ยแจมคุนสามทุกคนส่งวันไหนเร็วม่รล้วต้องถามไม่ตะไมเหม่่อเม่อลัวบางทีได้บันจัน์ก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอยตาบอยตาอนี่เจ็ดมีทุกคนเราสดบว แล้วอันไม่ได้ไปไหนอะไรใช่ไหมไม่ไลืกไม่ไปลกลับมาต้องคเคลียร์โน่นเทียร์นี่เสื้อผงเสื้อผ้าอะไรพร้อมไปเลยมันไม่ได้อยู่บ้านหลายวันเขาเคลียร์งานเคลียร์อะไรกับลูกน้องเล็กหนึ่งนาทีนะครับทุกคนสองขวาม,มาเลยส่งขวาม,มาเลยนะครับเล็กหนึ่งนาทีนะครับตอนนี้แต้มคูณสามไปแล้วยานี้ก็จะลงละ เดี๋ยวให้ใครดูไลฟ์สดไปดูบ้านกันวไเ่อเาทำโอเคได้เลยรู้เรื่องกระเบื้องแล้วบายบายเดี๋ยวไว้เจอกันนะครับ